สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ในวันนี้เราก็กลับมาพบกับทางช่องขายดี Channel กันอีกแล้วนะคะ ในวันนี้ทางช่องขายดี Channel ของเรามีวิธีการทำเต้าหู้ไข่ผัดผงกะหรี่มาฝากกันค่ะ รับรองว่าเป็นเมนูที่ถูกอกถูกใจทุกๆท่านแน่นอน จะมีวิธีการทำและส่วนผสมเป็นอย่างไรบ้างนั้น ไปชมกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราในวันนี้นะคะ ก็จะมีต้นหอมใบขึ้นช่าย หอมใหญ่ พริกชี้ฟ้าแดง เต้าหู้ไข่ ไข่ไก่ กระเทียม ผงกะหรี่ พริกไทย น้ำตาล นมสดรสจืด ซอสปรุงรส แป้งสาลี และน้ำมันค่ะ เมื่อส่วนผสมพร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาปรุงน้ำซอสกันก่อนนะคะ เราใช้ไข่ไก่ทั้งหมด สาม ฟอง ตามด้วยผงกะหรี่ หนึ่ง ซอง ประมาณ ห้า กรัมนะคะ ถัดมาตามด้วยน้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะ พริกไทย หนึ่ง ช้อนชา ซอสปรุงรส สอง ช้อนโต๊ะ และตามด้วยนมสดรสจืดทั้งหมด หก ช้อนโต๊ะนะคะ ให้เราตีส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน ตีเหมือนเวลาเราเจียวไข่เลยค่ะ และส่วนผสมถัดมาพริกเผา สาม ช้อนชาค่ะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ และพอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ และพอเราปรุงน้ำซอสเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาหั่นผักกันค่ะ ผักที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เราจะใช้หัวหอมใหญ่ เราใช้ครึ่งหัวค่ะ ถัดมานะคะ เป็นพริกชี้ฟ้าแดง พริกชี้ฟ้าแดงในวันนี้เราใช้ทั้งหมด สอง เม็ดค่ะ เวลาที่เราหั่น หั่นตามแนวเฉียงนะคะ พอพริกชี้ฟ้าแดงแล้ว ถัดมาเราก็จะมาหั่นต้นหอมใบขึ้นช่าย หั่นเป็นท่อนๆค่ะ ต้นหอมเราใช้ทั้งหมด สอง ต้น ใบขึ้นช่ายเราใช้ทั้งหมด สอง ต้นเช่นกันค่ะ และในขั้นตอนถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะมาหั่นเต้าหู้ไข่กันค่ะ เต้าหู้ไข่เราใช้ทั้งหมด สาม หลอดนะคะ การหั่นหั่นให้ได้ขนาดพอดีคำเลยค่ะ พอเราหั่นเสร็จแล้วนะคะ ให้เรานำมาพักไว้ในจาน โดยที่เราจะโรยแป้งสาลีเอาไว้ พอหั่นครบแล้วก็นำแป้งสาลีมาคลุกกับเต้าหู้ไข่ คลุกให้ทั่วเลยนะคะ และพอเราคลุกแป้งสาลีกับเต้าหู้ไข่ทั่วแล้ว ขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะนำเต้าหู้ไข่มาทอดกันค่ะ ในขั้นตอนการทอดเราจะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนนะคะ ที่เราโรยแป้งสาลี เพราะว่าเวลาที่เรานำมาทอดจะทำให้เต้าหู้ไข่ไม่แตกค่ะ เวลาที่เราทอดนะคะ ให้เราคอยกลับล่างขึ้นบนด้วยนะคะ เพื่อให้เขามีสีเหลืองทองสวยเท่าๆกันค่ะ เราจะทอดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเขาจะมีสีเหลืองทองค่ะ และตอนนี้เราก็ทอดมาสักพักเต้าหู้ไข่ของเราก็มีสีเหลืองสวยงามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราตักขึ้นแล้ววางบนกระดาษซับมันได้เลยค่ะ และเดี๋ยวขั้นตอนถัดมาเดี๋ยวเราจะมาผัดกันค่ะ ในขั้นตอนแรกของการผัดนะคะ ให้เราเหลือน้ำมันจากการทอดเต้าหู้ไข่เมื่อสักครู่ไว้ในกระทะประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วใส่กระเทียมลงไป กระเทียมแค่ทุบบุบๆก็พอนะคะ เราจะผัดกระเทียมผัดรวมกับผงกะหรี่ประมาณหนึ่งซองหรือประมาณห้ากรัมนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ พอเราผัดจนผงกะหรี่หอมแล้วนะคะ ในขั้นตอนถัดมาเราจะใส่หอมหัวใหญ่ที่เราได้เตรียมไว้ลงไปค่ะ ตามด้วยพริกชี้ฟ้าแดงหั่น และตามด้วยเครื่องปรุงที่เราได้ปรุงไว้นะคะ ผัดให้เข้ากันเลยค่ะ และพอเราผัดมาสักพักนะคะ ในขั้นตอนถัดมาก็ให้เราใส่เต้าหู้ไข่ที่เราทอดไว้เมื่อสักครู่ใส่ลงไปเลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ก็ให้เราค่อยๆคนนะคะ คนเบาๆเพื่อที่ไข่จะได้ไม่แตกค่ะ ในขั้นตอนนี้เราสามารถชิมรสชาติได้เลยนะคะ สามารถเพิ่มรสเครื่องปรุงรสชาติต่างๆได้ตามใจชอบเลยค่ะ และก่อนที่เราจะยกขึ้นให้เราโรยด้วยขึ้นช่ายและต้นหอม เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย พร้อมจัดเสิร์ฟได้เลยค่ะ และนี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะกับเต้าหู้ไข่ผัดผงกะหรี่จากทางช่องขายดี Channel ของเราทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็ตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องขายดี Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วครั้งหน้าเราจะมีวิธีการทำอาหารหรือขนมอะไรมาฝากกันอีก อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ